สวัสดีครับ สมาชิก ทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอา พระสมเด็จวัดระฆัง มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ หลายท่านก็ ไปทำงานแล้วนะครับวันที่สิบเจ็ดนี้หลายท่านก็กำลังเดินทาง หลายท่านก็ พักอยู่บ้าน จะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับ ขอให้พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีจงปกป้องคุ้มครองเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ บางจังหวัดก็เป็นวันไหลสงกรานต์ ดื่มมากดื่มน้อย ถูกกันนิดกระแทกกันหน่อยก็ขอให้ระมัดระวัง ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ใน เทศกาล สงกรานต์นะครับ อากาศก็จะ ร้อนอบอ้าว ใจเราก็ขอให้ ลมเย็นเป็นสุขนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นอีกองค์หนึ่งแหละครับที่ มองจากสายตาของพวก เซียนพระที่เขามองพิมพ์เขาก็จะว่าผิดพิมพ์นะครับ <laughs> ซึ่งพ่อใหญ่มหาบอก บอกทุกคลิปนะครับ คนรุ่นใหม่หรือว่าใครที่เข้ามาเพิ่งศึกษาคลิป ต่างๆที่พ่อใหญ่มหาลงไว้ มีเวลาก็เข้าไปเซิร์ชดูได้นะ พิมพ์พระเนี่ยเป็นอันดับสุดท้ายสุดนะ เดี๋ยวนี้พวกเราไม่ต้องไปสนใจนะไม่ต้องไปใส่ใจ พิมพ์พระนี่มาอันดับสุดท้ายอันดับแรกเราดูความเก่าดู ความเก่าก่อนนะ เก่าในระดับไหนเก่ายุคต้นสองร้อยปีเก่ายุคกลางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีเก่ายุคปลายหนึ่งร้อยห้าสิบปี แล้วก็สองมาดูความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของพระนั้นน่ะเก่าระดับ ใด นะ ต้นกลางปลาย หรือ เมื่อดูความเก่าเหมาะกับ ความเป็นธรรมชาติแล้วก็มาดูมวลสาร มวลสารเนี่ย วัดระฆังเนี่ย มีแบบไหนบ้าง นะ เพราะว่า พิมพ์นี่มาท้ายสุดเลยอันดับที่สี่ ตอนนี้ ยุคสมัยเปลี่ยนไปความรู้เพิ่มขึ้น พวกเซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนนนี่เขาจะไม่พูดเรื่องพิมพ์กันแล้วนะ แต่ก็มีอวตารบางคนนะเข้ามาคอมเมนต์บ้าง คือพวกนี้ไม่รู้จริงนะพวกไม่มีความรู้พวกขาดความอบอุ่นนะที่เที่ยว กด ชาวบ้านเที่ยวสวดพระชาวบ้าน ว่าผิดพิมพ์นะ ดังนั้นพิมพ์พิมพ์เนี่ย มามาอันดับท้ายสุด นะเพื่อนสมาชิก ที่เราทราบกันทั่วไปก็มีพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธาน พิมพ์ปกโพพิมพ์ฐานแซมพิมพ์เจดีพิมพ์เกศบัวตูมนะห้าพิมพ์สองพิมพ์เพิ่มก็มาพิมพ์เส้นได้กับพิมพ์อกครุฑนะ ส่วนพิมพ์เสียนโตพิมพ์เสียนบ่านี่ก็เพิ่มเข้ามาอีก มีหลากหลายพิมพ์นะครับ ยิ่งในยุคต้นนะ ชาวบ้านทำ ช่างหลวงมาในยุคปลาย ดังนั้นถ้าหากว่าใครมาพูดเรื่องพิมพ์นี่เราอย่าไปใส่ใจเราอย่าไปจิตตกกับพวกนี้นะเพื่อนสมาชิก ท่านมีท่านศึกษาท่านมีองค์ความรู้ท่านศึกษาไปใจต้องนิ่ง นะครับ พระสมเด็จเนี่ยมีมากพอสำหรับคนที่มีความต้องการสำหรับคนที่มีองค์ความรู้นะครับ ซึ่งพ่อใหญ่มหาก็ย้ำย้ำทุกคลิปนะครับ เผื่อว่า จะช่วยกันกระจายข่าว แล้วก็ นำไปบอกกับคน รุ่นต่อๆไป ตราบใดที่หากท่านยังพูดว่าผิดพิมพ์นี้แสดงว่าท่านเป็นแมทริกท่านเป็นคนที่ฝังหัวในกลุ่มพวก สมาคมชมรมสถาบันเขามีไม่กี่คนที่เขาชอบพูดว่าพระนี่มีปลอมมาตั้งแต่สมัยสมเด็จแล้ว ผิด นะพระที่เราเห็นขอบข้างที่โดนฝนนะ เขาฝนทำยาของคนสมัยก่อนเขาเหมือนเราเอาปูนเปลือกหอยไปเผาแล้วมาทำเป็น ปูนเคี้ยวหมากนะ คนสมัยก่อนเกิดโรคหาเกิดโรคภัยไม่มีอัดไปหาหมอแต่เขาเชื่อมั่นศรัทธาในหลวงปู่ก็เอามาฝนทำยา แต่พวกเซียนบอกว่าฝนออกเพื่อที่จะเอาเข้ากรอบพระใหญ่กรอบเล็กในสมัยก่อนอันนี้ก็ผิดนะ ผิดสองแล้วผิดสามก็คือนี่แหละพิมพ์ นะเดี๋ยวนี้พวกเซียนใหญ่ๆมีไม่กี่คนนะ เขาไม่พูดแล้วนะเพื่อนสมาชิก เราจะเห็นดูเดี๋ยวนี้เอาพระมาไลฟ์สดขายกันเนี่ยพระใหม่ทั้งนั้นเลย จับดูก็เหมือนพระพวกเราชาวบ้านทั่วไปเนี่ย พิมพ์เดียวกันรูปแบบเดียวกันเนื้อหาเดียวกันมาอยู่กับเขาแต่มันถูกพิมพ์ ทำไมเป็นพระแท้ ขณะเดียวกันพระแบบนั้นมาอยู่กับเราทำไมเป็นพระพระเจ๊พระปลอม ดังนั้นไอ้ที่มีเห็นก้อนเงินมัดมัดยื่นมือให้กันจับเงินยี่สิบห้าล้านยื่นพระให้กันอันนั้นการตลาดคอนเทนต์อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อรูปภาพที่เขามี อย่าไปมองรูปภาพที่เขาให้ดูให้เห็นนะเรามองสติเรามอง องค์ความรู้ของเราดีกว่า นะครับอันนี้ ใครเข้ามาฟังก็ช่วย เผยแพร่เดี๋ยวนี้มีครูบาแอดมินหลายหลายช่องก็พูดเหมือนพ่อใหญ่มหานี่นะ คือคือพยายามอย่าไป สนใจคำว่าผิดพิมพ์นะอันนี้เขาเลิกพูดกันแล้วพวกเซียนใหญ่ๆเจ้าของต้นฉบับเขาไม่คุยแล้วนะใครคุยถือว่าเชยนะเชยเชยมากแต่พวกอวตารที่พูดในตัวเองดูดีก็ยังพูดอยู่ตอนนี้นะ เรื่องผิดพิมพ์เนี่ย พ่อใหญ่มหาจึงนำองค์นี้มาให้เพื่อนๆสมาชิกดูอีก องค์หนึ่งก่อนหน้านี้ก็นำองค์ลักษณะอย่างนี้แหละครับ เรียกว่าพุทธศิลป์สมัยเชียงแสนเลยทีเดียวมีหูทั้งสองข้างประบ่า มีเส้นแซมขึ้นมาเรือนราง เพื่อนสมาชิกดูด้านหน้าก่อนนะครับแล้วดูดูด้านหลัง เราจะให้ดูใกล้ๆกันนะครับ อย่างนี้ ถ้าเนี่ยเห็นไหมครับด้านข้าง ถ้าให้พวก ขายพระเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะมอง เขาก็จะจับพระที่เขาขายได้ซื้อมาแล้วไม่จมนะครับซื้อมาแล้วไปต่อได้นะครับเขาก็จะเอาพระพวกนั้น เขาก็จะมองพระพวกเราเนี่ยเป็นเป็นพระที่ ไม่ดีไม่แท้ไปอ่ะเพื่อนสมาชิกดูนะครับนี่ เราดูไปพร้อมกันนะครับ เป็นพระที่มีความงามสีวรรณะ พระสมเด็จบางองค์เนี่ยดู ดูเหมือนเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานนะเพื่อนสมาชิกเป็นยังไงมาดูกันนะครับ พระแท้นี่ ฉ่ำนวลนะเพื่อนสมาชิก แล้วแต่ว่าเรา เราจะดูเราจะเห็นแบบไหนนะ เราดูเราเห็นเราจำภาพอะไรติดตามีอะไรที่เขาพูดใส่หูอยู่เราก็จะติดตาตรึงใจตามนั้น เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้นะ ดูความเป็นธรรมชาติเขานะดูลึกโคมนี่ลึก แม่พิมพ์นี่ลึกนะเนี่ย ก้อน <coughs> ก้อนมวลสารเนี่ย ฝังอยู่ด้านในเลยนะ เนี่ยก้อนมวลสารเนี่ย เราก็จะเห็น เห็นไหมครับนี่ เม็ดแดงเม็ดดำ ฝังอยู่ด้านในเลยนะ เนี่ยขณะเดียวกันเราก็จะเห็น ซอกรักแร้ทางด้าน ขวามือเรานะ ซ้ายองค์พระนายกสูงขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย องค์นี้แม่เหล็กมาดูดดูดติดนะเพื่อนสมาชิกนี่ เราจะเห็นหูทั้งสองข้างลำไรนะ มองด้านหน้าไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่มองด้านข้างนี่เห็น เป็นลักษณะเหมือนภาพสามมิติเลยนะ เพื่อนๆดู ดูพระพักตร์ ก้อนมวลสารเป็นก้อนๆเลยนะ เราก็จะเห็นเป็นเหมือนกับเป็น เศษ โลหะทองเหลืองนะเพื่อนสมาชิกไม่ใช่เหล็กไหลนะแผ่นนี้ คือ ช่างในสมัยก่อน ที่เขาเป็นช่างทำพระพุทธรูปนะครับ เวลาจะเข้ารูปเอาสบายอะไรมาถูส่วนที่เกินส่วนที่เหลือออก ตกแต่งพระพุทธรูปให้สวยงามเนี่ย เขาก็ไม่เอาไปทิ้งนะ เขาทราบว่าหลวงปู่สร้างพระสมเด็จก็นำมาเป็นมวลสารเนี่ยเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นคลื่น คลื่นด้านใน เป็นคลื่นเลยนะครับมวลสารด้านในเนี่ย เม็ดพระธาตุเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเหลือง ครบนะครับองค์นี้เราดูใกล้ๆนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ แม่เหล็กมาดูดดูดติดนะครับองค์นี้ เราก็จะเห็นเหล็กไหลไพดำเม็ดพระธาตุเม็ดแดง ครบนะครับ ก้อนมวลสารเห็นไหมครับ มวลยุบหดเข้าไปด้านในเลยนะ ก้อนดินสอพองเหลือง เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทา เราดูไปนะครับแล้วเนื้อก็ ขาวขาวคล้ายกับ ผงแป้งโรยพิมพ์นะ เพื่อนๆดูเม็ดเหล็กไหลไปดำนะ ลักษณะมี เรียกว่ามี สนิมเหล็กขึ้นเต็ม รอบ เม็ดเหล็กไหล เหล็กไหลไผ่ดำนะ เพื่อนๆดูนะคล้ายกับโลหะ ทองเหลืองนะครับนี่ เป็นแผ่น เจอแผ่นเจอเม็ดสองเม็ดนะในองค์พระองค์นี้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย อันนี้ดินหลักเมือง อันนี้ดินโป่งเหลือง ดินโป่งเหลืองเขาจะสีเขาจะเหมือนสีลูกแครอทนะเพื่อนสมาชิกนี่ สีเขาจะเหมือนลูกสีของลูกแครอทนะ เพื่อนสมาชิกดู ดูด้านในนะ เห็นไหมครับนี่ อันนี้ดินหลักเมือง เม็ด เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ เม็ดพระธาตุก้อนผงพุทธคุณ ครบนะครับองค์นี้ เพื่อนสมาชิกดู ดูพระอุระท่านเนี่ยใส คล้ายกับเป็นแผ่นหินเลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกดูเนี่ยเม็ด เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทานะ ครบนะครับองค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรบาง เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรบางนะครับ นี่ถ้าใสๆอย่างนี้คือเม็ดพระธาตุนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยก่อตัว อันนี้คือหินขาว ก้อนผงพุทธคุณนะครับนะ เราก็จะเห็นดินหลักเมือง เราให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังนะครับ ดูความงามของท่านนะครับนี่ เม็ดเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ นี่คือด้านหลังนะครับรอยปีแยกรอยแตกในครบนะครับ เราจะเห็นสีน้ำตาลนะสีน้ำมันตังอิ้วนะครับ เนี่ยเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนี่แหละครับ คราบน้ำมันตังอิ้ว เพื่อนสมาชิกดูนะครับเห็นไหมครับนี่เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเราเห็นเนี่ยเม็ด เม็ดพระธาตุนะครับนี่ดูแล้วคลาสสิกมากนะครับองค์นี้ คลาสสิกเลย นะครับ เราเราดูด้านข้างนะ ดูด้านข้าง งดงาม งดงามมากนะครับโอ้โหแบบ คลาสสิกเนี่ยเราเห็นเม็ด นี่คือเม็ดเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะเพื่อนสมาชิก เม็ดนี้นะเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับ ติดอยู่ในเนื้อพระนะครับ โอ้โหถ้ามีอยู่ในพระสมเด็จเราสักเม็ดสองเม็ดนี่อุ่นใจเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เห็นไหมครับนี่ ถ้าเรา ใครติดตามพ่อมหามาถ้าว่ามีคลิปองค์นี้นะ มี องค์นี้ไว้ครอบครองนี่ถือว่า สุดยอดแห่ง วงการพระเครื่องแล้วนะครับ เราค่อยๆดูไปนะครับ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ เม็ดพระธาตุ เนี่ยดินหลักเมืองนะครับนี่ดินหลักเมือง ดินหลักเมือง เราดูทุกจุดดูทุกมุมนะครับนี่ดูด้านข้าง พระแท้เนี่ยแท้ที่องค์พระนี่บ่อน้ำตานะเพื่อนสมาชิก บ่อน้ำตานี่เม็ดแดง เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เม็ดเม็ดพระธาตุนะ ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยทีเดียว เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ